ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนสายชั้นป .สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในชั่วโมงที่ครูชลิดารับผิดชอบในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวิชา ศึก สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ค่ะ เราก็จะได้เจอกันใน วิชาสังคมก็จะเป็นวันจันทร์นะคะ แล้วก็วิชาประวัติศาสตร์ก็จะเป็นวันศุกร์ตามตารางเรียนออนไลน์นะคะ สำหรับคนที่รู้จักคุณครูแล้วนะคะ ก็ จะมีบางคนที่ยังไม่รู้จักคุณครูนะคะ คุณครูก็ชื่อคุณครูชลิดาวิจิตรกำเนิดกุลนะคะ ปกติก็ประจำชั้นอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งค่ะ และในการเรียนการสอนออนไลน์ คุณครูก็ได้รับผิดชอบในรายวิชา สังคมศึกษาและก็ประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งวิชาสังคมศึกษา มีชื่อเต็มว่าสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ค่ะ สำหรับจุดประสงค์ในการเรียนรู้วิชาสังคมนี้นะคะ นักเรียน สงสัยไหมว่าทำไมเราต้องเรียนวิชาสังคมศึกษานะคะ คำว่าสังคมก็แปลว่า อยู่ด้วยกันในหมู่มากอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะจะทำให้เรามีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างดีมีความสุขนะคะ มีคุณธรรม จริยธรรม และก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในสังคม ต่อไปในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราจึงจำเป็นต้องเรียนในรายวิชาสังคมนะคะ ค่ะสำหรับ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนพุทธิโสภณนะคะ ซึ่งเราเราทุกคนเนี่ย จะต้องผ่านเกณฑ์การประเมิน ถ้าเราจะขึ้นชั้นป .สี่ เนี่ย นะคะ เราจะต้องมีคุณสมบัติยังไงนะคะ ข้อหนึ่งก็คือรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์นะคะ สำหรับข้อที่สอง ก็คือมีความซื่อสัตย์สุจริตนั่นเอง นะคะ ซื่อสัตย์สุจริตก็หมายถึงว่า เราต้องไม่ไม่ขี้โกง ไม่ขี้ขโมย แล้วก็ เวลาเก็บของของผู้อื่นได้เนี่ยเราก็ต้องคืนเขาไปนะคะลูก ข้อที่สามคือการมีวินัย การมีวินัยก็คือรู้บทบาทหน้าที่ของตัวเอง ถ้าเรา เราเป็นนักเรียนเราก็มีหน้าที่เรียนหนังสือ เวลาเราอยู่ที่บ้านเราเป็นลูกเราก็ต้องเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ เราก็ต้อง ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงาน อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ ข้อที่สี่คือใฝ่เรียนรู้ ใฝ่เรียนรู้ก็แปลว่าเป็นคนที่เสาะแสวงหาความรู้นะคะ อยากได้ความรู้ใหม่ๆ ชอบอ่าน ชอบศึกษานะคะ ข้อที่ห้า ต้องเป็นคนที่ อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอเพียงในที่นี้ก็หมายถึง เราต้องเป็นคนที่ประหยัดอดออม แล้วก็ใช้จ่ายหรือว่าใช้ ของอะไรก็ตามนะคะ ที่เป็น จากธรรมชาติ หรือว่า ของที่เราได้มาเนี่ย เราใช้อย่างสมเหตุสมผล นั่นคือการอยู่อย่างพอเพียง นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดก็คือ รักความเป็นไทย รักความเป็นไทยในที่นี้ก็หมายถึงส่งเสริมวัฒนธรรมไทย อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย แต่งกายแบบไทยๆ ทานอาหารไทยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ สุดท้ายข้อที่แปด ที่นักเรียนจะต้องผ่านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ก็คือ นักเรียนต้องมีจิตสาธารณะ คำว่ามีจิตสาธารณะหมายความว่าอย่างไร นะคะ คุณครูชลิดาก็ขอยกตัวอย่างว่า อย่างเช่น เห็น คุณยายหิ้วของมาก็อาจจะไปช่วยหิ้วของโดยที่ คุณคุณยายคนนั้นไม่ต้องบอกว่าหนูขอช่วยหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่า นักเรียนอาจจะเสียสละในการ เก็บเศษกระดาษ ช่วยเพื่อนทำเวร มีน้ำใจนั่นเองนะคะ ลูกเขาจะเรียกว่าเป็นคนมีจิตสาธารณะ ค่ะ ต่อไปคุณครูชลิดาจะมอบหมายงานให้นะคะ ก็เป็นใบงานที่หนึ่ง ใบงานนี้เราจะเริ่มเก็บคะแนนอยู่ที่สิบคะแนนนะคะ คำสั่งก็คือให้นักเรียนคิดข้อตกลงที่ควรจะมีในห้องเรียนของตนเอง เพื่อให้ห้องเรียนของเราเนี่ยมีความสุข มีระเบียบวินัยนะคะ โดยที่ให้นักเรียนเขียนมาเป็นข้อ เป็นข้อ เป็นข้อนะคะ จะกี่ข้อก็ได้นะคะ ทำในสมุด แล้วมาส่งคุณครูในวันเปิดเรียนนะคะ หัวข้อก็จะมีอยู่ว่าข้อตกลงของเรา ปสามทับ สมมุตินักเรียนอยู่ห้อง สามทับหนึ่ง นักเรียนก็เขียน สามทับหนึ่ง สามทับสอง ก็ ใส่เลขสองลงไป สามทับสาม ก็ใส่เลขสามลงไป หรือนักเรียนอยู่ห้องสี่ก็ใส่ สามทับสี่นะคะ อันนี้สำหรับคุณครูชลิดาให้ดูเนี่ย ก็จะเป็นแค่เพียงตัวอย่างนะคะลูก ตัวอย่างเนี่ย มันก็อาจจะมองเห็นไม่ชัด เพราะว่าการนักเรียน เอาของเขาไปเขียนนั่นเองนะคะ เราต้องคิดเองว่าข้อหนึ่งเนี่ยห้องเราเนี่ยจะทำยังไงดีนะให้เกิดความสุขสงบในชั้นเรียนนะคะ แล้ว เราคิดว่า จะทำยังไงต่อไป จะให้ข้อที่สองควรจะมีอะไร ในระเบียบข้อตกลงของห้องเรา ข้อที่สามควรจะมีอะไรนะคะ ทีนี้ การส่งงานนะคะ นักเรียนอาจจะตกแต่งอะไรให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ พอวันที่เปิดเปิดภาคเรียนมาเนี่ย เวลาที่เรามาดูด้วยกันในห้อง คุณครูทุกห้องก็จะเอาข้อตกลงของแต่ละคนเนี่ยมาเขียนขึ้นบนกระดาน ถ้ามันซ้ำกันก็เขียนเพียงข้อเดียวนะคะ นักเรียนลอง ลองนึกดูนะคะว่า ตอนที่นักเรียนอยู่ป สอง นั้น ห้องเรียนของเรามันเป็นยังไง แล้วมันควรจะ ปรับปรุง หรือว่ามีข้อตกลงอะไรที่ทำให้ห้องเรียนของเราเนี่ย มีความสุข มีบรรยากาศในการเรียนนะคะ